สวัสดี FC ช่อง เก้าสิบห้า รดามณีพารวยสายมูทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะแอดทำตามคำขอนะคะที่ FC บอกว่ารีวิวสวนหย่อมให้ดูหน่อยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็เลยได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะจ๊ะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีต้นมงต้นไม้ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จสวยงามมากเลยนะจ๊ะจะกว้างขวางมากนะคะ ตอนนี้ที่แอดอัดคลิปอยู่คือเวลานะคะบ่ายสองโมงสี่สิบกว่าๆเลยนะคะ แดดกำลังจ้าเลยลมเย็นมากเลยวันนี้เพราะว่าฝนเพิ่งตกหยุดไปนะคะเนี่ยฟ้ายังอึมครึมอยู่เลย สงสัยว่าจะตกลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้องขาพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมารีวิวสวนให้เพิ่นเบิงนะคะ เป็นสวนหย่อมนะคะ ขนาดกว้างขวางนะคะ แอดกสิเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาแน่นะคะ ภาษากลางภาษาไทย เพราะว่า FC แต่ละท่านเข้ามาก็หลายบ้านหลายเมืองหลายต่างจังหวัดหลายประเทศนะคะ แอดกสิเว้าแน่นะคะ ภาษาอีสานแน่เป็นหยังน้อผัดว่าแอดช่องนี้เพิ่นคือจังเว้าลาวแน่เว้าไทยแน่เว้าภาษากลางแน่นะคะก็เว้าไปเพราะว่า FC ช่องเฮาแต่ละผู้แต่ละคนเพิ่นก็เข้ามาหลายบ้านหลายเมืองเนาะค่ะเนาะ <coughs> ขอโทษขอประทานอภัยนะคะเว้าหลายใหญ่ห้างกะสีมาดข้อพ่อปันขึ้นหานหมอลำอีกแล้วพี่น้องคะพ่อปันเพิ่นสิไปร้องเพลงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นหมากนะคะคลิปกับสิย้อนแสงแน่นะคะเพราะว่ามันแดดนะคะแอดมาถ่ายทางนี้นะคะ มันสิย้อนแสงมันสิมืดแน่จังหน่อยพี่น้องคะอันนี้ก็สิเป็นต้นหมากนะคะ ต้นหมากซึ่งปลูกไว้ตรงกลางอ่าต้นเข็มนะคะ เนี่ยสวนนะคะนี่สวนหย่อมตัดเพิ่งเสร็จนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยพี่น้องจ๋านะคะ อันนั้นก็จะเป็นสวนนะคะหลังบ้านที่แอดได้พาชมนะคะกสิมีบักพริก บักเขือเขือบักเขือเทศ บักฮุงผักอีเลิศผักกุเลิกผักอีตรู ชะอมมีเบิดทุกผักค่ะตะไคร้นะคะ ใบกระชายใบบักกูดบักนาวมีเบิดค่ะปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้กินเองนี่นะคะ ก็จะมีหินแต่ว่าแอดบ่ได้เฮ็ดน้ำพุน้ำตกนะคะ เพราะว่าน้ำมันดูดขึ้นมาแล้วมันเปลืองเพิ่นว่าเพิ่นเลยบ่เฮ็ดนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ โฟกัสที่ตรงนั้นคือดอกไม้ที่แอดอ่าเด็ดมาบูชาพระนะคะ ในซุมือซุมือนะคะ อันนี้คือดอกเพิ่นมันอยากเหียนแล้วพี่น้องคะนะคะเหียนคือว่ามันหล่นลงหมดแล้วนะคะอ่าถ้าเพิ่นเป็นอ่าออกดอกใหม่ๆฝนตกใส่ใหม่ๆจะสวยงามขาวเลยนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกสิขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นคลิปรีวิวนะคะ ท่านใดนะคะ อยากให้แอดรีวิวหรือว่าผ้าจุดธูปนะคะ จุดธูปกี่ดอกหมายความว่าอะไร หมายความว่าอย่างไรสื่อถึงอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ว่าจะให้แอดพาทำอะไรสำหรับสายมูนะคะ เมื่อไหร่แอดเฮ็ดกันนะคะ สามารถเลื่อนคลิปเขาไปเบิ่งได้นะคะ เกี่ยวกับจุดธูปหรือทำบุญใส่บาตรซุมือนะคะก็สามารถอนุโมทนาสาธุร่วมกันได้นะคะเฮาก็สิได้บุญไปด้วยกันนะคะ บุญทำบุญอยู่บุญสู้บุญซอยนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ผู้ใดผ่านมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดช่อง เก้าห้า รดามณีพารวยนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยนะคะ สวัสดีจ้า